การก่อตั้งนครรัฐ อิงตามเอกสารพงศาวดารจีนโบราณและเอกสารอื่นๆ ทำให้ทราบว่า เมื่อประมาณ 2,000 ปีก่อนคริสต์ศักราช ชนชาติลาวที่อพยพจากแหลมสุวรรณภูมิขึ้นไปทางทิศเหนือนั้น ได้ไปตั้งถิ่นฐานอยู่ในเขตภาคกลางของทวีปเอเชีย บริเวณแม่น้ำเหลือง หรือแม่น้ำฮวงโห และแม่น้ำแยงซี ทางตอนเหนือตั้งบ้านเมืองในเขตดังกล่าวขึ้นหลายเมือง นักประวัติศาสตร์ลาวรุ่นก่อนๆมีความเห็นว่า ชนชาติลาวมีถิ่นกำเนิดอยู่ทางภาคเหนือของทวีปเอเชีย อาจเป็นเผ่าพันธุ์เดียวกับชนเผ่ามองโกล เพราะมีลักษณะพิเศษหลายประการคล้ายคลึงกัน แต่ก็ไม่มีหลักฐานเพียงพอที่จะยืนยันเช่นนั้น ในทางตรงกันข้าม กลับมีหลายหลักฐานยืนยันว่า ชนชาติลาวมีถิ่นกำเนิดในแหลมสุวรรณภูมิ เขตภูเลย ผู้เขียนเห็นว่า ชนเผ่ามองโก อาจเป็นคนลาวกลุ่มที่อพยพไปทางภาคเหนือ และตั้งถิ่นฐานในดินแดนที่เป็นประเทศมองโกเลียในปัจจุบัน ดังนั้น คนลาวกับคนมองโกลี จึงมีจุดพิเศษคล้ายคลึงกันหลายจุด อิงตามหลักฐานทางประวัติศาสตร์โบราณคดี ยืนยันว่า ชนชาติลาวได้อพยพไปตั้งถิ่นฐาน อยู่ในเขตเอเชียภาคกลางนานมาแล้ว อาจกล่าวได้ว่าชนชาติลาวสร้างนครรัฐขึ้นมาในเวลาใกล้เคียงกับการสร้างอาณาจักรจีนของราชวงศ์ชาง การรวมตัวกันสร้างนครรัฐของชนชาติลาวในอดีต เมื่อประมาณ 1,500 ปีก่อนคริสต์ศักราชนั้น ในระยะต้น รูปแบบการปกครองเป็นแบบศักดินาที่ยังไม่รวมศูนย์ มีกษัตริย์หรือเจ้านครรัฐเป็นผู้ปกครองแต่ละนครรัฐ แบบศักดินาน้อยกระจัดกระจาย ตระกูลของเจ้านครรัฐสามารถสืบทอดอำนาจการปกครองแบบสืบทอดมรดกกันไป คือภายหลังเจ้านครรัฐสิ้นชีวิตแล้ว บุตรชายคนโตก็มีสิทธิ์สืบทอดมรดก ราชสมบัติขึ้นเป็นกษัตริย์ปกครองนครแทนบิดาตามประเพณี ในช่วงดังกล่าว ชนชาติลาวแคว้นต่างๆ ได้รวมตัวกันเป็นนครรัฐเอกราช 3 นครรัฐ คือนครลุง นครปา และนครเงี้ยว แต่ละนครรัฐมีเขตแดนเฉพาะของตนดังนี้ 1. นครลุง ตั้งอยู่ทางเหนือสุดของลุ่มแม่น้ำฮวงโหตอนเหนือ 2. นครปา ตั้งอยู่ทางตอนใต้ของนครลุง ซึ่งได้แก่ดินแดนที่เป็นมณฑลเสฉวนของสป.จีนในปัจจุบัน 3. นครเงี้ยว ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของนครปา ได้แก่ดินแดนที่เป็นลุ่มแม่น้ำแยงซีเกียงทางทิศตะวันออกใกล้ริมฝั่งทะเล นครรัฐทั้งสามนี้แต่ละนครรัฐมีเมืองเล็กเมืองน้อยเป็นบริวาร บรรดานครรัฐลาวดังกล่าว อยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขไม่รุกรานยื้อแย่งเขตน้ำแดนดินของกันและกัน ช่วงเวลาดังกล่าว ชนชาติจีนยังตั้งถิ่นฐานอยู่ภาคตะวันออกของทวีปเอเชีย ในบริเวณลุ่มแม่น้ำเหลืองหรือลุ่มแม่น้ำฮวงโหตอนใต้ ลงไปถึงชายฝั่งมหาสมุทร ซึ่งเป็นที่ราบลุ่มต่ำที่อุดมสมบูรณ์ เมื่อประมาณ 1,700 ปีก่อนคริสต์ศักราชชนชาติจีนได้พัฒนาระบอบการปกครอง จากรูปแบบนครรัฐไปเป็นอาณาจักรเจ้านครรัฐที่มีความเข้มแข็งจะบุกไปโจมตีแย่งชิงนครรัฐที่อ่อนแอกว่า ให้ยอมอยู่ใต้อำนาจการปกครองของตน เจ้านครรัฐที่มีสิทธิอำนาจเหนือผู้อื่น กลายเป็นเจ้าชีวิตหรือฮ่องเต้ส่วนเจ้านครรัฐที่สูญเสียอำนาจ จะถูกลดฐานะลงเป็นเพียงเจ้าอ๋อง และอยู่ใต้อำนาจการบัญชาของเจ้าชีวิตหรือฮ่องเต้ อาณาจักรแรกของจีน ตั้งอยู่บริเวณลุ่มแม่น้ำฮวงโหตอนใต้ ลงไปถึงปากน้ำติดกับฝั่งทะเลภายใต้การปกครองของศักดินาจีน นามว่าราชวงศ์ชาง หรือราชวงศ์เชียงก็เรียก ราชวงศ์ชางเป็นศักดินาราชวงศ์หนึ่งของอาณาจักรจีน ที่สร้างความเข้มแข็งให้แก่ชนชาติจีนในสมัยโบราณ กษัตริย์จีนราชวงศ์ชาง ปกครองอาณาจักรจีนสมัยโบราณ เป็นเวลายาวนานประมาณ600ปี 1766 ถึง 1122 ปีก่อนคริสต์ศักราช ถือเป็นราชวงศ์ที่เข้มแข็ง แต่ก็สิ้นสุดลงเมื่อมีราชวงศ์ซูหรือโจ ขึ้นกุมอำนาจการปกครองอาณาจักรจีนสืบแทน กษัตริย์ราชวงศ์ซูหรือโจ ปกครองอาณาจักรจีนเป็นเวลา800ปี 1122 ถึง 249 ปีก่อนคริสต์ศักราช สร้างความเจริญรุ่งเรืองให้แก่ชนชาติจีนอย่างมาก โดยเฉพาะด้านกฎหมาย ปรัชญา การเมือง การปกครอง และอื่นๆ ได้เกิดลัทธิความเชื่อต่างๆขึ้นหลายลัทธิ เช่น ลัทธิเล่าจื้อ ลัทธิเต๋า ลัทธิขงจื้อ ปีพุทธศักราช 294 249 ปีก่อนคริสต์ศักราช สิ้นสุดราชวงศ์ซูหรือโจ จากนั้นประเทศจีนก็เกิดความวุ่นวายแตกแยก เป็นหลายเขตหลายแคว้น เวลาผ่านไป ถึงพุทธศักราช 322 221 ปีก่อนคริสต์ศักราช ชนชาติจีนได้รวมเป็นอาณาจักรใหญ่อีกครั้งหนึ่ง ภายใต้การนำของกษัตริย์ราชวงศ์ใหม่ มีชื่อว่าราชวงศ์จิ๋น โดยมีจิ๋นซีฮ่องเต้เป็นผู้นำ กษัตริย์จิ๋นซีฮ่องเต้มีความสามารถและเข้มแข็งมาก พระองค์ปราบปรามแคว้นต่างๆที่แตกแยกให้รวมเข้าเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ประกาศตนเป็นฮ่องเต้หรือพระเจ้าจักรพรรดิจีนเป็นพระองค์แรก และกลายเป็นแบบอย่างให้กษัตริย์องค์อื่นๆ ประกาศตนเป็นฮ่องเต้ในกาลต่อๆมา การประกาศตนเป็นฮ่องเต้ของกษัตริย์จีนนั้น เป็นการสร้างจิตวิญญาณให้แก่ผู้ปกครองจีน ซึ่งจะต้องยิ่งใหญ่เข้มแข็งเหนือกว่าบุคคลใด จักรพรรดิจิ๋นซีฮ่องเต้ สร้างความยิ่งใหญ่ให้แก่อาณาจักรจีน ด้วยการขยายเขตแดนของอาณาจักรจีนออกไปอย่างกว้างขวาง ทางทิศใต้ครอบคลุมฝั่งทะเลอันยาวไกลถึงอ่าวตังเกีย ทางทิศตะวันตกครอบคลุมถึงเขตแดนของชนชาติลาว ซึ่งตั้งถิ่นฐานอยู่ที่นครลุง นครปาและนครเงี้ยว เป็นเหตุให้ชนชาติลาวจำนวนมากในสามนครดังกล่าว อพยพหนีจีนลงมาทางทิศใต้และทางทิศตะวันตก พวกที่ไม่ได้อพยพหนีมา ก็ยอมจำนนอยู่ใต้การปกครองของจีน และกลายเป็นคนจีนไปในที่สุด สำหรับพวกที่อพยพหนีจีนมานั้น ได้ตั้งถิ่นฐานอยู่กับคนลาวทางทิศตะวันตก ในเขตนครเพงาย เขตหนองแสหลวง และกลายเป็นบ้านเป็นเมืองที่เจริญรุ่งเรืองในเวลาต่อมา พวกที่อพยพมาจากนครเงี้ยว เคลื่อนย้ายมาทางทิศตะวันตก ตั้งถิ่นฐานอยู่ภาคใต้ของเขตหนองแส ซึ่งคือเขตภาคใต้ของมณฑลยูนนาน ของสป.จีนในปัจจุบัน คนลาวอพยพพวกนี้เรียกชื่อเผ่าของตนว่า ชนเผ่าเงี้ยว หรือคนเงี้ยว ตามถิ่นฐานเดิมที่อพยพจากมา และเรียกบ้านเมืองที่สร้างขึ้นใหม่นี้ว่า เมืองเงี้ยว จนกลายเป็นชื่อเรียกเรื่อยมา สำหรับพวกกลุ่มอำนาจการปกครองศักดินาจีนในเวลานั้น ได้ก้าวเข้าสู่ระบอบศักดินาและข้าทาสอย่างสมบูรณ์ ก้าวขึ้นเป็นจักรพรรดิที่แผ่อำนาจอิทธิพล ไปครอบครองภาคส่วนต่างๆของโลกในหลายบริเวณ แม้กษัตริย์ราชวงศ์จิ๋นจะมีความยิ่งใหญ่เข้มแข็งเพียงใดก็ตาม ก็ยังถูกชนชาติตาด มองโก ยกทัพเข้ามาบุกยึดเอาเขตแดนทางภาคเหนือของจีนเป็นประจำ ดังนั้น จักรพรรดิจิ๋นซีฮ่องเต้แห่งราชวงศ์จิ๋น จึงได้สั่งระดมแรงงานประชาชนและข้าทาสสร้างกำแพงใหญ่ กั้นเขตแดนจีนทางภาคเหนือ เพื่อต้านการรุกรานของมองโก จิ๋นซีฮ่องเต้ปกครองอาณาจักรจีนเพียง 15 ปี 221 ถึง 206 ปีก่อนคริสต์ศักราช หรือพุทธศักราช 322 ถึง 337 แต่รวบรวมเขตแคว้นต่างๆเข้าเป็นอาณาจักรอันกว้างใหญ่ไพศาลได้สำเร็จ จักรพรรดิจิ๋นซีฮ่องเต้ ระดมแรงงานประชาชนชาวไร่ชาวนา ให้ไปทำงานแก่รัฐอย่างโหดร้ายป่าเถื่อน ในโครงการใหญ่ๆหลายโครงการ เช่น สร้างกำแพงเมืองจีนที่มีความยาวถึง 5,000 กิโลเมตร สร้างปราสาทราชวัง สร้างถนนหนทาง โดยไม่คำนึงถึงความทุกข์ยากล้มตายของประชาชน ความโหดร้ายทารุณดังกล่าว ทำให้ประชาชนชาวไร่ชาวนา พากันลุกฮือขึ้นต่อสู้ ขบวนการต่อสู้ของประชาชนได้แผ่ลามไปทั่วประเทศ จนสามารถยึดอำนาจการปกครองรัฐสำเร็จ และเปลี่ยนราชวงศ์กษัตริย์ปกครองใหม่ นามว่าราชวงศ์ฮั่น กษัตริย์ราชวงศ์ใหม่นี้ไม่เป็นที่ยอมรับนับถือของคนในสังคมจีนทั้งหมด ซึ่งแตกแยกกันเป็นหลายกลุ่มหลายพวก เพื่อแย่งชิงกันเป็นใหญ่ กษัตริย์ราชวงศ์ฮั่นต้องทำการปราบปรามกลุ่มต่างๆ อยู่นานหลายปี บ้านเมืองจึงกลับเข้าสู่ความสงบ หลังจากราชวงศ์จิ๋นสิ้นสุด อาณาจักรจีนก็แตกแยกออกเป็นหลายเขตหลายแคว้น และต่อสู้กันเอง สภาพการดังกล่าว สร้างเงื่อนไขให้ชนชาติลาวรวมกันสร้างอาณาจักรลาวขึ้น ภายใต้การนำของขุนเมือง ซึ่งได้ขึ้นเป็นปฐมกษัตริย์ ปกครองอาณาจักรลาว ที่มีเมืองเพงายเป็นนครหลวง อาณาจักรลาวเกิดขึ้นเมื่อประมาณพุทธศักราช 400 หรือประมาณ 150 ปีก่อนคริสต์ศักราช ซึ่งคนจีนในเวลานั้นเรียกว่าอาณาจักรอ้ายลาว ดังมีจารึกไว้ในหนังสือพงศาวดารเก่าแก่ของจีนหลายฉบับ คำว่าอ้ายลาว จึงกลายเป็นชื่อเรียกของชนชาติลาว ที่อพยพไปตั้งถิ่นฐานอยู่ในเขตทวีปเอเชียภาคกลาง ภายหลังที่ราชวงศ์ฮั่นขึ้นกุมอำนาจการปกครองราชอาณาจักรจีน เมื่อ 206 ปีก่อนคริสต์ศักราชแล้ว ได้ปกครองอาณาจักรจีนแบบพระเจ้าจักรพรรดิสืบต่อจากพระเจ้าจักรพรรดิพระองค์แรก คือจิ๋นซีฮ่องเต้ ในระยะต้นของราชวงศ์ฮั่น ภายหลังปราบปรามพวกแบ่งแยกกลุ่มต่างๆแล้ว พระเจ้าจักรพรรดิจีนได้แผ่ขยายอาณาเขตของอาณาจักรจีนออกไปทางทิศตะวันตกได้กว้างไกล แต่ไม่ได้แผ่อาณาเขตจีนลงมาทางทิศใต้ ซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของชนชาติลาว พุทธศักราช 143 ปีก่อนคริสต์ศักราช จักรพรรดิจีนแห่งราชวงศ์ฮั่น นามว่าพระเจ้าวู่ตี้ฮ่องเต้ ต้องการส่งคณะทูตานุทูต เดินทางผ่านดินแดนของอาณาจักรอ้ายลาว จะไปยังประเทศอินเดีย เพื่ออัญเชิญคัมภีร์พระไตรปิฎกในพระพุทธศาสนา มาเผยแผ่ในเมืองจีน แต่ฝ่ายลาวไม่ยอมให้คณะทูตจีนเดินทางผ่านดินแดนของตน จึงเกิดความบาดหมางใจกัน และเกิดสงครามสู้รบกันในที่สุด สงครามระหว่างสองฝ่ายดำเนินมา 13 ปี ฝ่ายลาวพ่ายแพ้จีน ถูกจีนยึดครองดินแดนเกือบทั้งหมด จากนั้นอาณาจักรอ้ายลาว จึงตกเป็นหัวเมืองขึ้นส่งส่วยให้แก่อาณาจักรจีน ในปีพุทธศักราช 456 87 ปีก่อนคริสต์ศักราช การยอมเป็นหัวเมืองขึ้นส่งส่วยให้แก่อาณาจักรจีนดังกล่าวนี้ เป็นเพียงระยะใดระยะหนึ่งสั้นๆเท่านั้น ตามที่เห็นว่ามีความจำเป็น แต่เมื่อใดมีเงื่อนไขอำนวยก็ได้ตั้งตัวเป็นเอกราชคืนดังเดิม กาลเวลาผ่านมาถึงพุทธศักราช 551 คริสต์ศักราช 8 ขุนวังเมืองกษัตริย์ลาวแห่งนครหลวงเพงาย ก็ได้ตั้งตนเป็นเอกราช ไม่ยอมเป็นหัวเมืองขึ้นของจีนอีก ถัดมาอีก 50 ปีเศษ ประมาณพุทธศักราช 600 ถึงคริสต์ศักราช 50 พระเจ้าจักรพรรดิจีนในราชวงศ์ฮั่น ได้แผ่ขยายอาณาเขตลงมาทางทิศใต้ ซึ่งเป็นที่ตั้งของอาณาจักรอ้ายลาว จึงเกิดสงครามสู้รบกันอีก ในที่สุดฝ่ายลาวซึ่งมีกำลังน้อยกว่า เป็นฝ่ายพ่ายแพ้แก่จีนอีก ในพุทธศักราช 621 คริสต์ศักราช 78 ในครั้งนี้จีนต้องการรวมดินแดนลาวเข้าเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรจีน ไม่รับรู้ฐานะการเป็นรัฐของลาว ดังนั้นฝ่ายลาวจึงไม่ยอมอยู่ใต้อำนาจการปกครองของจีน ได้พากันอพยพพ่ายหนีจีนลงมาทางทิศใต้เป็นการใหญ่ ภายหลังที่อาณาจักรอ้ายลาว ซึ่งมีเมืองเพงายเป็นนครหลวงแตกสลายลง ชาวลาวจึงอพยพหนีจากนครเพงาย มาสู่หนองแส สมทบรวมกับชนชาติลาวในเขตหนองแส ตั้งถิ่นฐานบ้านเมืองขึ้นมาใหม่ กระจายกันอยู่ทั่วบริเวณนั้น กาลเวลาผ่านไป100 ปีเศษ ชาวลาวที่ตั้งถิ่นฐานอยู่ในเขตหนองแส ได้ขยายเมืองขึ้นอีกหลายเมือง ในนั้นมีเมืองสำคัญอยู่6เมือง คือ 1 เมืองซุย บันทึกของจีนเรียกว่ามงซุย 2 เมืองเอี้ยเซ บันทึกของจีนเรียกว่ามงเอี้ยเซ 3. เมืองล้านกง บันทึกของจีนเรียกว่ามงลางกง 4. เมืองท่งซาง บันทึกของจีนเรียกว่ามงเท้งซาง 5. เมืองสี่ล้าน บันทึกของจีนเรียกว่ามงซีลาง 6. เมืองหนองแส บันทึกของจีนเรียกว่ามงเส เมืองทั้งหกเป็นศูนย์กลางการปกครองในแต่ละเขต ซึ่งแต่ละเมืองมีเมืองเล็กเมืองน้อยหลายเมืองมาขึ้นต่อ มีลักษณะเป็นเขตปกครองตนเองที่เป็นเอกราช บางครั้งก็ผูกสัมพันธ์เป็นมิตรกับจีน บางครั้งก็แข็งข้อต่อสู้กับจีน หากสู้จีนไม่ได้ก็ยอมเป็นเมืองขึ้นส่งส่วยให้ กาลเวลาผ่านมาถึงประมาณคริสต์ศักราช 200 ราชวงศ์ฮั่นเริ่มเสื่อมอำนาจ จีนเกิดสงครามกลางเมือง แยกออกเป็นสามก๊ก ทำการต่อสู้กันเองอย่างหนัก ประมาณคริสต์ศักราช 220 พุทธศักราช 763 จูกัดเหลียง ขงเบ้ง แม่ทัพใหญ่จกก๊ก ซึ่งมีเล่าปี่เป็นผู้นำ มีฐานที่มั่นอยู่ทางภาคตะวันตกของจีน ได้เคลื่อนทัพลงมาทางใต้ เข้ายึดบางส่วนของหัวเมืองลาวในเขตหนองแส เพื่อเป็นฐานที่มั่น บุกโจมตีฝ่ายตรงกันข้าม เป็นเหตุให้ชาวลาวในเขตดังกล่าว ได้รับความเดือดร้อนไประยะหนึ่ง ภายหลังเมื่อขงเบ้งสิ้นชีวิต ในคริสต์ศักราช 232 พุทธศักราช 775 กองกำลังจีนในเขตนี้ก็อ่อนกำลังลง ชาวลาวเขตหนองแสจึงร่วมกันต่อสู้ขับไล่กองทหารจีน ให้พ้นไปจากดินแดนของตนได้สำเร็จ และตั้งตนเป็นนครรัฐเอกราชอีกครั้ง สงครามการเมืองของจีน ยาวนานจนราชวงศ์ฮั่นสิ้นสุดลง เมื่อประมาณคริสต์ศักราช 400 จากนั้นมีราชวงศ์สุย ขึ้นมามีอำนาจแทน อาณาจักรจีนสมัยราชวงศ์สุยไม่มีการขยายอาณาเขตออกไปอีก เพียงเร่งการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานทางภาคตะวันออกเป็นส่วนใหญ่ เช่น ก่อสร้างคลองส่งน้ำขนาดใหญ่ เชื่อมระหว่างเมืองเทียนสินกับเมืองหันซู ราชวงศ์สุยสิ้นสุดลงประมาณคริสต์ศักราช 600 จากนั้นราชวงศ์ถัง ขึ้นมาปกครองอาณาจักรสืบต่อ และดำเนินนโยบายปกครองประเทศแบบเดียวกับราชวงศ์สุย ด้วยเหตุนี้ชนชาติลาวจึงไม่ถูกรุกรานจากชนชาติจีนอีกเป็นเวลายาวนาน ชนชาติลาวปกครองกันแบบนครรัฐเอกราชมาหลายศตวรรษ ประมาณคริสต์ศักราช 300 ถึง 620 พุทธศักราช 843 ถึง 563 ก่อนรวมกันเป็นอาณาจักร โดยมีเจ้านครหนองแสเป็นผู้นำในการรวม6นครรัฐ เข้าเป็นอาณาจักรเดียวกัน เพื่อให้มีความเข้มแข็งสามารถต่อสู้ต้านการรุกรานของต่างชาติได้ สภาพการเกี่ยวกับการตั้งถิ่นฐานของชนชาติลาวอยู่ในเขตเอเชียภาคกลาง ดังที่กล่าวมานี้ สอดคล้องกับบทความของท่านเตเรียงเดลากูเบรีที่เขียนเกี่ยวกับประเทศอ้ายลาว ซึ่งเขียนไว้เมื่อ100 กว่าปีมาแล้ว ท่านเตเรียงเดลากูเบรี นักอักษรศาสตร์โบราณคดีชาวฝรั่งเศส ผู้เขียนบทความเกี่ยวกับประเทศอ้ายลาวเมื่อ100 กว่าปีผ่านมาแล้วนั้น สรุปเนื้อหาโดยย่อได้ดังนี้ เมื่อ100 ปีก่อนคริสต์ศักราช พุทธศักราช 400 เศษ จักรพรรดิจีนแห่งราชวงศ์ฮั่น หรือหาน นามวู่ตี้ฮ่องเต้ ได้ส่งขุนนางมาตรวจราชการถึงเมืองแถน หรือเทียน หรือหุนหนำ เวลานั้นมีเมืองหลวงชื่อเบะงาย หรือเพงาย เจ้าแผ่นดินเมืองนั้นชื่อขุนเม้ง หรืออาจจะเป็นขุนเมือง นับเป็นครั้งแรกที่จีนเกี่ยวข้องกับพวกหุนหนำ เมื่อคริสต์ศักราช 47 พุทธศักราช 590 จีนส่งกองทัพลงมาทางต้นน้ำแยงซี ทำการปราบปราม ยึดครองบรรดาประเทศฝ่ายใต้แม่น้ำแยงซี ได้หัวเมืองต่างๆ 77 หัวเมือง จำนวน 51,890 ครอบครัว หรือ 553,711 คน เมื่อคริสต์ศักราช 50 พุทธศักราช 593 เจ้าแผ่นดินอ้ายลาว ชื่อเฮียนหลี ได้ขอขึ้นต่ออาณาจักรจีน ต่อมาภายหลังแว่นแคว้นมีผู้คนมากขึ้น จึงได้แยกลงมาทางใต้ มาตั้งบ้านเมืองขึ้นเป็นแคว้นใหม่อีกแคว้นหนึ่ง ชื่อว่ายุนชาง หรือหยวนเชียง เมื่อตั้งแคว้นหยวนเชียงขึ้นใหม่ๆ ก็ยังคงยอมส่งส่วยให้แก่ประเทศอ้ายลาว ส่วยนั้นเก็บตามจำนวนประชากรผู้ชาย คือเสื้อสวมคอ ผ้าทอเอง คนละ2 ผืน ต่อมาภายหลังแคว้นยุนชางหรือหยวนเชียง มีผู้แยกไปตั้งเมืองในดินแดนใหม่อีกหลายเมือง ยุนชางก็คือ ยวนเชียงโยนกนั่นเอง ส่วนประเทศอ้ายลาวได้เปลี่ยนชื่อเป็นนันเจ้า หรือน่านเจ้า มาตั้งแต่แผ่นดินสามก๊ก ในสมัยจูกัดเหลียง ขงเบ้ง ยกกองทัพลงมาปราบปรามเมื่อคริสต์ศักราช 220 พุทธศักราช 763 ขงเบ้งถึงแก่กรรมในคริสต์ศักราช 232 พุทธศักราช 475 อาณาจักรอ้ายลาวเมื่อเปลี่ยนชื่อเป็นน่านเจ้าแล้ว มีอาณาเขตดังนี้ ทิศตะวันตกติดกับแดนมคธคือแคว้นมคธ ประเทศอินเดียโบราณ ทิศตะวันตกเฉียงเหนือติดกับประเทศทิเบต อันเป็นประเทศหนึ่งซึ่งวงกษัตริย์พม่ามาจากที่นั่น ทิศใต้ติดกับแดนประเทศซึ่งมีเจ้าปกครองประเทศเป็นผู้หญิง แต่สามีเป็นพ่อค้าชาวอินเดีย หมายถึงประเทศกัมพูชานั่นเอง ทิศตะวันออกเฉียงใต้ติดกับแดนยาวจิ๋ว คือแคว้นตังเกียและอานาม ทิศตะวันตกเฉียงใต้ติดกับประเทศพม่า ทิศเหนือและทิศตะวันออกเฉียงเหนือติดกับแคว้นเสฉวนและกวางไสของประเทศจีน บทความของท่านเตเรียง เกี่ยวกับประเทศอ้ายลาว มีเนื้อหาโดยย่อดังกล่าวมานี้ ท่านเคยเป็นอาจารย์สอนอยู่เมืองจีนหลายปี ได้ศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของชนชาติชนเผ่าต่างๆ และเขียนเกี่ยวกับประเทศอ้ายลาวไว้เมื่อร้อยกว่าปีมาแล้ว เห็นว่าเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญส่วนหนึ่ง ซึ่งนักปราชญ์อาจารย์เมื่อร้อยกว่าปีก่อนได้จารึกสภาพการทางประวัติศาสตร์ไว้อย่างนี้ อาจเห็นหลักฐานข้อมูลได้ชัดเจนกว่าในปัจจุบัน เอกสารเก่าแก่ของจีนหลายฉบับได้จารึกเกี่ยวกับชนชาติลาวในอดีตไว้หลายตอน ซึ่งพอจะเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ของชนชาติลาว ให้เราศึกษาค้นคว้า สืบค้นหาร่องรอยของชนชาติลาวได้ส่วนใดส่วนหนึ่ง ส่วนเอกสารหลักฐานต่างๆ ที่มีอยู่กับคนลาวนั้น ได้ถูกทำลาย สูญหายไปตามกาลเวลา และสภาพการที่มีศึกสงคราม ซึ่งเกิดขึ้นหลายหนแห่ง ดังนั้นการเขียนบันทึกเรียบเรียงประวัติศาสตร์ชนชาติลาวขึ้นมาใหม่ จึงอิงจากเอกสารหลักฐานที่มีจารึกไว้ในประเทศเพื่อนบ้าน ดังนี้ พงศาวดารจีนโบราณ กล่าวเกี่ยวกับชนชาติลาวหรืออ้ายลาวไว้หลายตอน เช่น ตอนหนึ่งกล่าวว่า สมัยรัชกาลเจี้ยนอู่ปีที่2 คริสต์ศักราช 47 พุทธศักราช 590 พระเจ้าแผ่นดินอ้ายลาว ชื่อว่าฮู่ลี้ ได้ส่งกองทหาร มาบุกแคว้นลูเซียง เมืองลูเซียงแตก หนังสือรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับลาวจากหนังสือโบราณของจีน ดังกล่าวนี้ ยังให้ข้อมูลอื่นเกี่ยวกับชนชาติอ้ายลาวในอดีตอีกมากมาย ปกหนังสือเล่มดังกล่าว พิมพ์ภาพเขียนระบายสีเกี่ยวกับการดำรงชีวิตประจำวันของชนชาติอ้ายลาวสมัยโบราณ ในอาณาจักรแถนหรือน่านเจ้า ภาพเขียนนี้แสดงไว้ที่ผนังหอพิพิธภัณฑ์คุนหมิง แขวงยูนนาน สป.จีน